สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับค่ะวันนี้เรามาตามกันต่อกับสูตรปักหลักหน่วยบนระยะยาวใหม่นะหลักร้อยหลักสิบไปแล้วมาตามที่หลักหน่วยบนระยะยาว 17 มกราคมปีพุทธศักราช 2567 เพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะก็แนวทางก็คือแนวทางเท่านั้นนะมีอาจทราบว่าตัวแปรใดจะเดินหรือไม่สูตรคำนวณนี้ที่แถบสีแดงด้านบนใช้หลักร้อยคูณ4บวกหลักสิบบนคูณ3บวกตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณ3บวกหลักหน่วยล่างคูณ2เท่ากับ x บวก6บวก1บวก2อ่ะทีนี้เราจะเริ่มตั้งแต่ 872 และ 30งวดที่ออกนะคะ84 32 เราพักไว้บวกกับหลัก10บนคูณ3 37 21บวกตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณ3 2 3 6บวกหลักหน่วยล่างคูณ2 0คูณ2ได้0ไม่มีตัวแปรบวกคงที่เรานำตัวหลังมารวมกันนะ2บวก1ได้3 3บวก6ได้9ใส่9 9บวก6เป็น15ใส่5 5บวก1ได้6และ6บวก2ก็ได้8ออกอะไรคะ605 605และ16นะอันนี้ก็มีเลข5ดิฉันว่าดิฉันลืมอะไรไปอย่างนึง <laughs> นึกขึ้นได้แล้วพูดให้คนฟังดิฉันลืมไหว้เจ้าที่ไอ้ อะไรนะ ลืมปีนี้ไม่ได้ลืมไปดิฉันว่าดิฉันลืมอะไรเนาะลืมอะไรเนาะเนี่ยวันนี้ผ่านมาเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วคะเป็นวันที่6ว่าลืมอะไรว่าลืมไหว้เจ้าที่ เดี๋ยวสงสัยต้องไปหาซื้อก่อนวันนี้เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จนะก็จะไปหาซื้อ มันสองที่ไม่รู้จะเป็ดหรือไก่นะก็ต้องเหมือนกันเพราะว่า มีสองที่ที่นี่เนาะ ที่นี่เมืองกรุงมีสองที่ก็ต้องไหว้สองนะคะ <laughs> สองชุดเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูสูตรคำนวณของงวดต่อไปหลักร้อยคูณ4เนาะ4 6 24บวกกับตำแหน่งหลัก10บนคูณ3 0คูณ3ได้0บวกกับตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณ3 5 35บวกหลักหน่วยล่างคูณ2 2 6 12นะคะ4บวก5ได้9 9บวก2เป็น11ใส่1 1บวก6ได้7 7บวก1ได้8 8บวก2ได้10ใส่0ออกอะไร530และ62 530และ62เลข0มาหลักหน่วยบนอันนี้เราเล่าให้ฟังคร่าวๆเช่นไปต่างจังหวัดมาเนี่ย พูดถึงสมัยก่อนกับสมัยนี้มันก็แตกต่างกันนะคุณผู้ชม สมัยก่อนเนี่ย รุ่นดิฉันน่ะเป็นเด็กอะ ถามว่าทุกข์นี่ทุกข์จริงนะไม่ได้ทุกข์ของปลอมนะคะ สมัยนี้ มันสบายกว่าสมัยก่อนขึ้นเยอะ เวลากลับบ้านสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ย แต่ละคนอะแต่ละอย่างอะ แต่ละคนก็ซื้อกับข้าวมาจะกินแต่ของดีๆใช่ไหม ทีนี้มันเยอะเยอะเต็มโต๊ะยาวๆนี่เต็มไปหมดเลยนะ มีอย่างหนึ่งที่ขำคือที่บ้านบ้านนอกอ่ะ มีหมาอยู่ตัวเดียว นะ แล้วหมาตัวนี้ เขากินเนื้อกินอะไรกันอ่ะ อีกคนก็ไม่อยากแล้วนะ กินลาบทุกวันนะ กินลาบกินลูกกินซ่านะ คือกินอ่อมกินทุกชนิด ทีนี้ เอาเนื้อให้หมา เอาเนื้อให้สุนัขอะค่ะนะ พูดให้เพราะ สุนัขยังเมิน นะคะ ไม่ไหวแล้วว่างี้นะ <laughs> ดิฉันนี่ก็เลย นะ แต่ว่าดิฉันนี่จะไม่ชอบทานอยู่แล้วนะ พวกเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ดิฉันนี่จะกินผัก คือตอนเป็นเด็กอะ ตอนเป็นเด็กจริงๆแล้วอะนะ อ่ะ ดิฉันเล่าให้คุณฟัง สมัยก่อนเนี่ย คนไหนได้กินหมูกินเนื้อนี่ก็คือ บ้านหลังไหนได้กินหมูกินเนื้อบ่อยนี่ก็คือแบบว่าสุดยอดนะ สมัยก่อนจริงๆนะ ปกติแล้วอะ นอกจากหมูเนื้อนี่เขาก็จะเป็นปลา แต่ปลาส่วนใหญ่ก็คือไปหามาเอง ไปใส่เบ็ด ไปใส่ซ้อ ไปใส่อะไร หรือไม่ก็ไป อย่างบ้านดิฉันนี่มันก็จะดีหน่อย ก็คือมีสระ ใช่ไหม มีสระ ก็จะเอาปลานิลอะไรเงี้ยมาปล่อย ก็เขาเรียกว่าสูบ สูบก็สูบน้ำออก ก็คือ ให้เครื่องเนี่ยสูบน้ำออกให้หมด แล้วมันก็จะมีปลาเหลือข้างใน ก็จับมาแต่ปลาตัวโตๆมาไว้รับประทาน เสร็จแล้วปลาตัวเล็กๆก็ปล่อยน้ำเข้าไปใหม่ ก็เอาไว้เลี้ยงใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นปลานะ กับผักนะ โดยส่วนใหญ่ ถ้าใครได้กินหมูกินเนื้อนี่ก็คือโอเคนะ สมัยก่อนเป็นเด็กจริงๆอ่ะ ดิฉันเล่าให้ฟัง ดิฉันเป็นคนไม่ชอบกินหมูกินเนื้ออยู่แล้ว แต่ด้วยความรักนะเนาะ พวกยายพ่อแม่เงี้ย เขาก็ซื้อหมูมาปิ้งให้กิน ไม่กิน ดิฉันก็ไม่กิน ดิฉันร้องไห้นะ เขาก็ยัดใส่ปากนะ ดิฉันจำได้นะ คือแบบว่ามันไม่ชอบ ไม่ชอบตอนเด็กอะแต่พูดอะไรไม่ค่อยได้ พอกินไปก็แอบคายทิ้งคายทิ้งนะ เอาอีกละ มื้อนี้มีหมูอีกแล้ว รู้สึกแบบ ไม่อร่อยอะ ไม่ชอบอะนะ สมัยก่อนอะ เขาก็ซื้อมาให้กินอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ คนเราพอแก่ขึ้นมันก็นึกถึงความหลังนั่นแหละคุณผู้ชมนะ แต่สมัยก่อนนี่โอ้นะ ทั้งตักน้ำหาบน้ำ ทั้งรีดอะไรนะ รีดผ้าด้วยอะไรนะ เตารีดใส่ถ่าน โอ้ สารพัดนะคะ ดูเหมือนมันจะเป็นความทุกข์นะ แต่พอเราผ่านมาเรามองย้อนไปนั่นแหละคือสุขเล็กๆเลยนะคะ ต่อมาหลักร้อยคูณ4 5 4 20 บวกกับหลัก10บนคูณ3 3 3 9 บวกหลักหน่วยบนคูณ3 0คูณ3ได้0บวกหลักหน่วยล่างคูณ2 2 2 4นะ9บวก4ได้13ใส่3 3บวก6ได้9 9บวก1ได้10ใส่0 0บวก2ได้2ออก4 5 3 4 5 3และ1 1นะเลข3มาในตำแหน่งของหลักหน่วยบน ต่อไปหลักร้อยคูณ4 4 4 16บวกตำแหน่งหลัก10บนคูณ3 5 3 15บวกตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณ3 3 3 9บวกหลักหน่วยล่างคูณ2 1คูณ2ได้2 6บวก5เป็น11 11บวก9ได้20บวก2ได้22ใส่2 2บวก6ก็ได้8 8บวก1ได้9 9บวก2ก็เป็น11ใส่1 6 7 8 2และ6 7 7 8 2และ6 7เลข2ก็มาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนของงวดถัดมาทีนี้หลักร้อยคูณ4 4 7 28บวกตำแหน่งหลัก10บนคูณ3 3 8 24บวกหลักหน่วยบนคูณ3 2 3 6บวกตำแหน่งหลักหน่วยล่างคูณ2 2 7 14สูตรอยู่ตรงแถบสีแดงด้านบนนะคะ8บวก4ได้12 12บวก6เป็น18 18บวก4ได้22ใส่2 2บวก6ได้8 8บวก1ได้9และ9บวก2เป็น11ใส่1ทีนี้เราก็เลื่อนมา เมื่อกี้โม้ไปนิดนึงออก4 7 8และ9 1นะเป็นธรรมดาสามัญคุณผู้ชมบางครั้งเราก็คุยนอกเรื่องบ้างนะคะ สาระมากเกินไปก็ไม่ดีหรอกชีวิตนะคะแต่ว่า ไอ้เรื่องของเราก็ถ้าไม่ได้ทำร้ายใครไม่มีอะไรก็ โอเคนะ อย่างดิฉันนี่เวลาจะชอบเล่าเรื่องส่วนตัว สมัยเด็กสมัยอะไรเงี้ย นะไม่ว่าใครก็ตามคุยกี่ครั้งก็สนุกนะเหมือนเจอเพื่อนเจออะไรแบบ ปีนป่ายต้น นู้นต้นนี้ด้วยกันอย่างเงี้ยนะแต่ดิฉันเนี่ยจะขึ้นได้ไม่สูงหรอกต้นไม้นะเพื่อนดิฉันนี่ป่ายยอดนู้นนะ <laughs> หลักร้อยคูณ4 4 4 16บวกตำแหน่งหลัก10บนคูณ3 3 7 21บวกหลักหน่วยบนคูณ3 3 8 24บวกหลักหน่วยล่างคูณ2 1คูณ2ได้2นะคะ6บวก1ได้7 7บวก8 7บวก4ก็เป็น11 11บวก2ก็เป็น13ใส่3 3บวก6ได้9 9บวก1ได้10ใส่0 0บวก2ได้2ออก8 1 2และ4 6เลข2ก็มาตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะทีนี้มาดู ของงวดต่อมา หลักร้อยคูณ4 4 8 32บวกตำแหน่งหลัก10บนคูณ3 1คูณ3ได้3บวกหลักหน่วยบนคูณ3 2 3 6บวกหลักหน่วยล่างคูณ2นะ2 6 12ค่ะ 2บวก3ได้5 5บวก6เป็น11 11บวก2เป็น13ใส่3 3บวก6ได้9 9บวก1ได้10ใส่0และ0บวก2ได้2เช่นกันออก202และ66นะเราก็ดูแต่หลักหน่วยนะคะเลข2มาหลักหน่วย ทีนี้หลักร้อยคูณ4 2 4 8พักไว้บวกหลัก10บนคูณ3ค่ะ0คูณ3ได้0บวกหลักหน่วยบนคูณ3 2 3 6บวกหลักหน่วยล่างคูณ2 2 6 12 8บวก6เป็น14 14บวก2ได้16เราใส่6 6บวก6ได้12ใส่2 2บวก1ได้3และ3บวก2ได้5ออก4 4 6และ4 4 4 4 6และ4 4เลข6มาในตำแหน่งของหลักหน่วย บนของงวดถัดมาทีนี้หลักร้อยคูณ4นิดนึงนะบางท่านถามถึงน้องๆน้องมารวยน้องมีมี่น้องมูมูน้อง ปังปังนะคะ ก็บอกว่าน้องสบายดีนะขอบพระคุณมากที่ยังคงจำน้องหมาของดิฉันได้นะคะ เมื่อวานนี้ ก็ น้องมันนี่เนาะ โดนเขางับหูนิดนึงเป็นเลือด ทีนี้ก็เลย ตานะคะโดนไอ้มูมูมันข่วนเอานะคะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นตาอักเสบตาตุกตาบวมหยอดตาไป2ครั้งเริ่มหายแล้วนะก็ เขาแข็งแรงนะเพราะว่าตัวพ่อกับตัวแม่เนี่ย มูมูกับมิมี่เนี่ยจะอายุได้ประมาณ8ปีกว่าแล้วนะคะส่วนลูกเนี่ยน่าจะประมาณ7ปี ถือว่าเยอะนะแต่ชิวาว่านี่ดิฉัน search ดูแล้วเขาบอกว่า 15-20 ปีเลยนะ เผลอๆนะแต่สุนัขของดิฉันนี่ยอมรับว่าแข็งแรง นะมูมูนี่หน้าปิ้งมูมูนี่ถ้าเปรียบเป็นมนุษย์นะดิฉันมีความรู้สึกนะ กับปังปังกับมันเนี่ยเพราะว่ามูมูเป็นพ่อไง ดิฉัน ทำไมมูมูกับมิมี่ถึงอะไรนะ มีอะไรกันได้ <laughs> เพราะว่าเขาคนละคอกนะคะซื้อมาคนละคอก ทีนี้เขาก็มีลูก3ใช่ไหมล่ะ คุณมารวยนี่หน้าตานี่ ดิฉันว่า ไม่สวยที่สุดอะแต่ว่าคนอื่นเห็นเขาบอกว่ามารวยน่ารักเพราะว่ามารวยอ้วนนะคะมารวยเนี่ยอ้วนขึ้น หนักนะหนักที่สุดเลยนะมารวยเนี่ยกินจุกินขนมเนี่ยโหนะคะ บางวันถ้าเขารู้ว่าเราซื้อขนมมาเขาจะไม่กินอาหาร เขาก็จะรอ เวลาเขาจะกินเนี่ยเขาจะว่าไงรู้ไหม นะถ้าเราเดินผ่านเนี่ยได้ยินเสียงเราแล้วเขาอยู่ห้องเขาเขาก็เอ๊ะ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 นี่หมายความว่าเธอเอาขนมมาแบ่งฉันหน่อยสิอะไรอย่างนี้นะ อ่ะ6มาหลักหน่วยบนทีนี้หลักร้อยคูณ4 4 4 16พักไว้บวกหลัก10บนคูณ3 4 3 12บวกหลักหน่วยบนคูณ3 3 6 18บวกตำแหน่งหลักหน่วยล่างคูณ2 4 2 8นะคะ6บวก2ก็ได้8 8บวก8เป็น16 16บวก8ก็ได้ 24 ใส่ 4 4 บวก 6 ได้ 10 ใส่ 0 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 2 ได้ 3 ออก 951 และ 63 นะ อันนี้ก็เลข 1 มาหลักหน่วยบน ต่อไปหลักร้อยคูณ 4 4 9 3 6 พักไว้ บวกหลัก 10 บนคูณ 3 5 35 บวกหลักหน่วยบนคูณ 3 1 คูณ 3 ได้ 3 บวกหลักหน่วยล่างคูณ 2 3 2 6 นะ 6 บวก 5 เป็น 11 11 บวก 3 เป็น 14 14 บวก 6 ก็ได้ 20 ใส่ 0 0 บวก 6 ได้ 6 6 บวก 1 ได้ 7 และ 7 บวก 2 ได้ 9 ออกอะไร 990 และ 14 ดิฉันเนี่ยยังเป็นคนที่แบบว่า ไม่ชอบเอาสัตว์มาเลี้ยงนะ แต่ถ้ามันมาแล้วก็คือดิฉันก็ไม่ให้มันไปเหมือนกัน <laughs> ดิฉันจะเป็นคนอย่างนั้นนะ คือ มีครั้งหนึ่ง ก็มีคนมาส่งของมาทำอะไรเงี้ยมาซ่อมอะไรเงี้ย เขาก็ถามว่าโอ้โหเยอะจังเลยขายเปล่าอะไรเงี้ย ดิฉันก็เลยบอกว่าเอาไหมแหละจะเอาให้อย่างเงี้ย เขาดีใจนะเขาบอกว่าเหรอครับเหรอครับตัวไหนดี <laughs> ดิฉันก็เลยบอกว่าคุณเล่นว่าอย่างนี้นะคุณผู้ชม ความจริงอ่ะน้อง5ตัวเนี่ยถ้าพูดนะ พูดว่าให้นี่นะมีคนรออยู่เพียบ ดิฉันเนี่ยให้นี่ให้ฟรีๆแถมจะเอาอาหารให้เป็นกระสอบกระสอบ แต่ว่าไม่ให้นะเพราะว่า เนี่ยมันอยู่มาครึ่งชีวิตแล้วอ่ะอยู่มาครึ่งชีวิตอยู่มา8 ปีแล้วนะเนี่ย ถ้าสมมติเขาอายุอย่างน้อย15 ปีเขาก็อยู่อีกไปอีกครึ่งเดียวเองนะ หลักร้อยคูณ4 9 4 4 9 3 6 บวกตำแหน่งของหลัก10บนคูณ3 3 9 27 บวกตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณ3 0คูณ3ได้0บวกหลักหน่วยล่างคูณ2 4 2 8นะ6บวก7เป็น13 13บวก8ได้21ใส่1 1บวก6ได้7 7บวก1ได้8 8บวก2ได้10ใส่0ความจริงแล้วความเป็นนัยยะของดิฉันก็คือดิฉันเป็นคนปากร้ายนะแต่ใจอะดีนะคะ <laughs> บอกว่าไม่เอาไม่เอา คุณเคยเห็นไหมเวลาเขาไอ้นี่กันอะประมาณนั้นแหละไม่เอาไม่เอาหมูหมาแมวไม่เอาไม่เอา ทุกวันนี้เนี่ย ตัวเล็กอะลูกดิฉันอะ รบเร้าจะเอาแมวมาอีก <laughs> ฉันบอกว่าไม่ไหวแล้วชีวิต <laughs> วันวันหนึ่งอะ แค่สัตว์เนี่ยบางครั้งเนี่ยไปเป็นครึ่งวันเลยนะคุณผู้ชม หลักร้อยคูณ4 0คูณ4ได้0บวกกับตำแหน่งหลัก10บนคูณ3 3 9 27บวกตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณ3 3 7 21บวกตำแหน่งของหลักหน่วยล่างคูณ2 1คูณ2ได้2 7บวก1ได้8 8บวก2ได้10ใส่0 0บวก6ได้6 6บวก1ได้7 7บวก2ได้9ออก7 5 7และ8 5เลข7มาหลักหน่วยบน ทีนี้เรามาดูกันต่อนะ หลักร้อยคูณ4นะ4 7 28บวกตำแหน่งหลัก10บนคูณ3 5 35บวกหลักหน่วยบนคูณ3 3 7 21บวกหลักหน่วยล่างคูณ2 5 2 10นะเพราะฉะนั้น8บวก5เป็น13บวก1เป็น14ใส่4 4บวก6ได้10ใส่0 0บวก1ได้1 1บวก2ได้3ออกอะไรคะ5 4 4และ8 9ในงวดที่ผ่านมาเลข4มาหลักหน่วยบนทีนี้เรามาดูกันต่อของงวดต่อไปนะ หลักร้อยคูณ4 5 4 20พักไว้บวกหลัก10บนคูณ3 4 32บวกตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณ3 4 32และบวกหลักหน่วยล่างคูณ2 2 9 18นะคะ เราจะนำแต่หลักหน่วยรวมกัน2บวก2ได้4เนาะ4บวก8เป็น12เราใส่2 2บวก6ได้8 8บวก1ได้9และ9บวก3ก็ได้และ9บวก2ก็ได้11ก็ได้1ดังนี้อันนี้ก็คือผลลัพธ์ของสมการสูตรปักหลักหน่วยบนระยะยาวใหม่ 17 มกราคม 2567 หลักร้อยคูณ4บวกหลัก10บนคูณ3บวกหลักหน่วยบนคูณ3บวกหลักหน่วยล่างคูณ2นะคะเท่ากับ x บวก6บวก1บวก2ค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ